นะครับนี่อย่างเช่นเราโดนโจมตีมันก็จะเพิ่มให้เห็นตัวเลข damage นะครับ นี่ดูเลือดจากฐานขึ้นแล้วขึ้นแล้วนี่ไงขึ้นแล้ว หรือว่าจะดูดเลือดจาก พวก monster นะฮะ monster นะครับ ก็ เดี๋ยว ปึ๊บ ก็จะเพิ่มให้นะครับให้ดูตัวเลขนะครับแล้วก็ตัวเลขโดน damage หรือว่า damage ก็ขอสวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้ครับคุณก็พบกับ Namningkung วันนี้ผมก็จะมาสอนการโชว์เลือด นะครับเอ้ยไม่ได้โชว์เลือด สอนการโชว์ damage ดูดเลือดแล้วก็โชว์ damage ตีปกตินะครับให้มันเป็นรูปตัวเลขนะครับ ถ้าเกิด เข้ามาเมมแบบ เริ่มเกมเข้ามาใหม่ๆหรือว่าเพิ่งเล่นใหม่ๆอะไรเงี้ยมันก็จะไม่ตั้งค่าอันนี้ให้นะครับเดี๋ยวผมก็จะมาสอนกันเลยนะครับนี่แรกๆมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับมันจะไม่ขึ้นตัวเลข เวลาดูดเลือดโอเคเดี๋ยวตัดไปให้ดูเลย ตัดสิ ตัดสิ <laughs> โอเคเริ่มมามันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ ก็เวลาเราโจมตีผมก็อัพของมาเรียบร้อยก็คือการดูดเลือดนะครับ หรือว่า damage โจมตีฟึบมันจะขึ้น มันจะไม่ขึ้น damage นะครับบางทีมันก็ขึ้น damage ถ้าเกิดมันติด cri นะครับ อย่างเงี้ย คือเดี๋ยวให้ ผมโดนป้อมตีก่อนเอ้าเหี้ยอะไรเนี่ยเอ้าเปิดตอนไหนวะ โอเคก็อย่างเงี้ย เดี๋ยวเวลาโจมตี ฟึบมันจะไม่ขึ้นเลือดให้ นะครับเดี๋ยวให้ดูใหม่อีกครั้งหนึ่ง ฟึบอย่างนี้นะครับ เอาชิบหายลืมแป๊บหนึ่งนะ โทษทีพอดีเมื่อกี้ลืมไปลดเลือด โอเคก็เท่านี้นะครับ นี่ครับมันจะไม่ขึ้นตัวเลขสีเขียวนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาสอนการให้มันโชว์ขึ้นกันนะครับมันจะได้ ดูง่ายยิ่งขึ้นผมก็แหม่งๆอยู่นะว่าทำแบบ มันไม่ขึ้นมันแปลกๆนะครับก็เดี๋ยวจะมาสอนกันเลยนะครับ โอเคสำหรับตอนแรกๆมาที่เข้าเกมก็จะเป็นหน้าแบบนี้ใช่ไหมครับ ก็เข้าไปในรูปเฟืองครับ ก็กดตามผมได้เลยก็คือกดเขาโค้งครับ เลื่อนไป ก็มันจะเป็นอย่างเงี้ยทำให้ ราบลื่นน้อยลงนะครับ ก็คือมันกระตุกมากขึ้นอะไรเงี้ย ก็ยืนยันไป แล้วก็ภาพ HD ครับ ก็แล้วแต่จะกดนะครับ เพราะว่าผมก็ โทรศัพท์ แบบเล็กเยอะอยู่แล้วจิกเยอะอยู่แล้วนะครับ ก็นี่นะครับ แสดงการแสดงผลครับ แล้วก็ particle อันนี้ผมไม่รู้ว่ามันโชว์อะไรแต่การแสดงผลนะครับ ก็ปรับให้เต็มเลยทั้งสองอันนะครับ แล้วก็ไปดูในเกมใหม่นะครับ เอ้ยเข้าไปดูในหมวดฝึกหัดใหม่นะครับ โอเคเริ่มมาก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ใช่ไหมโอเคสำหรับฮีโร่ตัวนี้ผมก็ใช้ริปโป้นะครับ เพราะริปโป้เป็นมีจุดเด่นที่การดูดเลือดนะครับ ผมก็เลยเอามาใช้นะครับ ก็อันนี้ผมก็จะ เพิ่มเงินให้ถึง 20,000 เป๊ะๆแล้วก็ นะครับแล้วเราจะมาทดสอบกันว่ามันจะมีตัวเลขสีเขียวไหมนะ โอเคก็ ดาบดูดเลือด4อัน เฮ้ยอันนี้ไม่ใช่ อันนี้ผมก็จะใส่ให้มันเป็น ดูดเลือด 100% นี่แหละโอเคก็ ไป ทดสอบกัน เดี๋ยวฆ่ามันก่อน นะ ก็จะเมื่อกี้ก็เห็นเลือดนิดนึงนะครับนี่อย่างเช่นเราโดนโจมตีมันก็จะเพิ่มให้เห็นตัวเลข damage นะครับ นี่ดูเลือดจากฐานขึ้นแล้วขึ้นแล้วนี่ไงขึ้นแล้ว หรือว่าจะดูเลือดจาก พวก monster นะฮะ monster นะครับ ก็ เดี๋ยว ปึ๊บ ก็จะเพิ่มให้นะครับให้ดูตัวเลขนะครับแล้วก็ตัวเลขโดน damage หรือว่า damage <laughs> ตี damage นะครับก็เมื่อกี้มันลิ้นพันเฉยๆนะครับก็เลย ไม่ใช่ว่าใส่สำเนียงนะเมื่อกี้คือมันลิ้นพันเมื่อกี้ นะโอเคก็ มันให้ตัวเห็น damage ดูดเลือดแล้วเรียบร้อยนะครับก็ หวังว่าใครชอบก็กดไลค์ให้หน่อยนะครับก็ ใช้ได้นะครับก็ อย่างเช่น เดี๋ยวกูยังไม่จบอีกใช่ไหม <laughs> นะครับ เดี๋ยวไปให้ฐานตีนะฮะ อย่างเช่นการฟื้นฟูเลือดฟันการฟื้นฟูเลือดก็เช่นกันครับ ที่ว่ามันอยู่แถบล่างๆอ่ะ เนี่ยแถบล่างอ่ะ อะไรกับกูนักหนาฮะ โอ้ยเนาะ โอเคมันก็เห็นเช่นกันนะครับ ก็ ตัวอะไรที่เป็น damage ดูดเลือดก็สามารถดูได้แล้วก็ damage โดนตี แล้วก็ damage ตีนะครับ damage เราตีนั่นแหละ โอเคนะครับ ก็ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับใครบางคนนะครับ เพราะว่าผมก็อยากจะแชร์ความรู้นิดๆน้อยๆให้เพื่อนนิดนึงนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ก็ขอให้โชคดีนะครับ สวัสดีครับ